สวัสดีครับผม พ่อๆกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมลุงแบงครับ มื้อนี้มีภารกิจ นิดน้อยแหละก็สิมาสังสรรค์กันเล็กหน่อยสองสามคนครับผมมีเมนูเด็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว แซ่บๆเฒ่าแก่ว่าเพิ่นอยากร้อยเลือดก็เลยไปจัดมาครับ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิแซ่บส่ำใดแต่ว่าสำหรับผมแซ่บแท้ละเพราะว่าได้กินเองพี่น้องบ่ได้กินก็สิแซ่บอยู่มั้งเบิ่งเอา นะครับ บ่ดังไฟแต่โดนแล้วบ่ดังกำลังสิดังโอ้
โอ้แข่งกูจะได้ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน
แกครับผม อืม โอ้
พี่เจ๋
ฮะ
พี่เจ๋ ฮะ
เฮ็ดหยังครับ ดังให้ดังไฟ
จะได้แล้วดิ
บ่โอ้ เป่าเป่า อ้าวนี่บ่าวสารครับผม
สวัสดีครับผม มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆให้พี่น้องในเมืองในแง่งนี่แหละครับแซ่บก็สิแซ่บกันอยู่สามคนนี่นะ
อัน
<laughs> ก็ ฮะ
มีแนวแก่ข้าวนำบ่ครับ
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
นี่นี่
ขาขาฉีกกระตึงแน่จังน้อยเนาะ
จักหน่อย
โอ้เอาซั่น
อันเมนูนี่มันขาดแต่นั้นบ่ได้
บ่ โอ้
แต่ใครอยู่มีหมู่แก่ข้าว
บ่
มื้อนั้นไปตึกป่ากับลุงแบงโอ้ย
เบิดคือเก่าจะอย่าเว้าหลาย
โอ้ โอเคครับผม
ติดตามมึงครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องแซ่บๆกินแรงครับผม
หม้อต้มก็เตรียมแล้วเรียบละเครื่องก็เตรียมแล้วล่ะล่ะ โจรกันลักลกค้นแล้วช่วงนี้
หิวข้าว จนไฟ
โอเคเดี๋ยวลกค้นซอยลุงแบงก่อนครับ เป็ดหนุ่มหรือเป็ดเฒ่าแล้วลุงแบง
เป็นนุ่ม เฒ่าก็บ่กินเด้อ
มา
มันหยาบ อ้อๆใครแน่
แสดงว่าแขวบ่ดีแล้วเนาะ
บ่ใครที่เขียวแต่แอวดีอยู่
เดี๋ยวมือมาจุ่มเลย
อีหลงว่าเป็นน้ำเย็นมาดิ ตั้งแต่ย่างลิ้นมาเนี่ย
ย่างลิ้น
โอเคแกเอาย่างลิ้นพร้อมครับผมแต่แต่นี่เป็น ใบน้อย น้อยโหน่งเนาะ
ใบน้อยโหน่ง
เพราะถ้าใบหน่อยนามันสิหน่อยเนาะ
ใบหน่อยนาสิหน่อยมันน้อยโหน่งก็เลยโหน่งโหน่งมันเลยไง
มันเลยใหญ่ <laughs> นี่แหละครับผมสมุนไพรพื้นบ้านเฮาเฮ็ดให้น้ำมันนัวแล้วก็หอมขึ้นกว่าเก่าครับผม โอเค
รสชาติแจ๋ว
สุดยอด คั้นเลือกใส่ตะไคร้กับใบบักนาวครับผมพี่น้องครับ มันสิได้หอม คั้นด้วยใบตะไคร้กับใบมะนาว ใบมะนาวสองใบครับผม
ทำได้
<laughs> สามใบมันสิหอมแรงโพด อืม ทีนี้ตะไคร้เราก็สิเอาใส่หม้อต้มในบาดนี้ ข่าตะไคร้ เราสิตำตัวนี้เอาไว้ใส่ ก้อยเป็ดครับผม หรืออย่าง ภาคอื่น พื้นที่อื่นเพิ่นก็จะเอิ้นอ่ำเป็ดเนาะ สูตรนี้ใส่ ข่าตะไคร้ ข่าเผาตะไคร้สดๆครับผมตำแล้วก็เอาไปใส่ ก้อยเป็ดครับผม โอ้ เซ็กซี่คักหุ่น
ทรมานใจสาว เพราะว่าก็สิว่าทรมานนั่น ย่านมันเบิดกลางทาง
<laughs> หม้อต้มลุงแบง เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อย ใส่อ่า ตะไคร้คั้นเลือดเข้าไป
สูตรอุดรขันต้มนี่ต้องมีน้ำ
น้ำมัน ใส่หม้อพร้อม
ครับใส่หม้อพร้อม
<laughs> ถ้าต้มศรีสะเกษใส่กระทะบ่ <laughs> ตะแกเราได้ผักสไลด์มาครับผมพี่น้องครับ
กินบำรุงร่างกายเลยด้วยเหรอ นอนมารับเลยเหรอ
<laughs> ถือใจลุงแบ่งครับเด้อบาดนี้
ขึ้นละสองละสามเลย
ดูแม่
ลุกลุกเหนียว
<laughs> ใส่ผักสไลด์มากับ ผักเกษตรบักแข้งครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ดี ดีป่ะ
บีปลาช่อนปลากั้งบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นไปเนาะ แล้วก็นี่ครับผม
ดินฟ้ามาทางไหน
ดินฟ้าครับผมตัวนี้เราต้องลูบออกเนาะตะแกเนาะ
อืมดูว่า
นี่ตะแกเราย่างไว้แล้วเรียบร้อยครับผมบ่แม่นลิ้นงัวเด้ครับผมพี่น้องแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บปานใดล่ะ
โอเคบ่
พอแล้วครับ
ไม่ได้ครับยายไม่ถึงทำกับพ่อเลย
<laughs>
ครับที่หลัก
เรียบร้อยครับผมข่าเหลืองกับตะไคร้ ตำให้มันแบบมุนๆแหน่จักหน่อยครับผม แล้วก็สิมาใส่ซกเล็กโอเค
ไปออกมา
แบงค์ชำแหละออกมาแล้วครับมือฉมังของเราครับ หายังครับผม
หาหมอนะครับ
โอเค หมอเอาหมอยังครับ
เอาหมอหมอหมอบ่มีหูนะ
เอาหมอมีหูบ่ เอา แถมหูให้
บ่
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเอาแนวแก่ข้าวให้ก่อนเด้อ
ครับ
ไปที่ไปดับบอกคนละไปอยู่เหรอวะ ไปเกือบไม่เข้าไปเกือบด้วย
บ่ได้คือว่านั่นนี่เนาะ
โอเคหม้อต้มเฮา ตัวนี้ก็จะเป็น กระดูกมันนะครับผม
ยาไปก่อน
ส่วนเนื้อเฮาสิซอยแล้วก็เอามาลวนกระทะเอาครับผม แต่ เพราะว่าเฮาเพิ่ม ให้มันเร็วขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเอามาย่างมันก็สิใช้เวลาแน่นะครับผมพี่น้อง หม้อต้มเดี๋ยวมันเดือดก่อนจักหน่อยเดี๋ยวจะได้คั่วบักพริก คั่วข้าวคั่วบาดนี้ จะได้หอมๆคั่วใหม่มันสิแซ่บ
มันขาด
ฝนสิตกแล้วครับผมพี่น้องครับ
โอ้ยแม่นบ่แม่น
ลมมาซื่อๆก็ดีใจคิดว่าฝนสิตก
ก็สิแก้เสือนี่
โอ้เนื้องามครับผมสีชมพูอ่องต้องเลยครับผมพี่น้องครับ
แล้วก็เสีย
เดี๋ยวลุงแบ่งซอยก่อนเด้อ แล้วก็เฮาสิใส่แบบแบบลวนเอาบ่ต้องบ่บ่บ่ได้ย่างนะครับผมพี่น้องครับ
อย่างมันดำ
ข้าวคั่วเฮาก็สิคั่วเอาใหม่แบบใหม่ๆสดๆนะครับผมมันหอม กินแล้วมันสิได้อารมณ์ฟินไปเลยนะครับผมพี่น้องครับ พริกก็สิคั่วเอาใหม่ เอาละครับถึงขั้นตอนลวนเนื้อนะครับโรยเกลือไปนิดนึงครับผมตอนลวนเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าได้ที่แล้วได้ครับนี่ เนื้อออกเป็นสีชมพู ต้องต้องสิ ได้ที่แล้วครับ ปรุงได้เลย
ใส่รถมา ไม่ได้ใช้ตรงใจบอกที่อยู่ ผมไม่ได้ไปเสียผมไม่ได้ไปขายผมไม่ได้ตรงใจ เดี๋ยวขายทำที่
โอเคได้จังหวะปรุงแล้วครับผม ถ้าบ่ใส่เสือตัวนี้มันปรุงบ่แซ่บเลยครับผมพี่น้อง
ต้องมาพอครบสูตรครับ
<laughs> ใส่หยังไปครับผมอันดับแรก
ราชาครับผม
ราชาชูรส
สำนีพ่อเนาะ
ครับผมสำคัญละแซ่บแล้ว
ใส่หลายเพราะโอ้มันขนมันเด็ก ลนเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าสิเบิร์ดเลยเหรอ มันสิบ่มีบอก
ผมมา
มันสิบ่มีใส่
<laughs> ต่อไปเป็น
รสราชา
รสราชาตัวนี้เป็นผงปรุงรสสำเร็จรูปครับผม
รสไก่ครับรสไก่แต่ว่าทั้งใส่เป็ด
อ่าใส่ต้มเป็ด
ได้กันครับ
อร่อยครบจบในซองเดียวครับผมใส่ลงไป
โอเคครับผม สะใจแล้ว
<laughs> โอเค
มัน มันต้องมีกักไว้เนี่ยตัว
ว่าเอาแบบสบายใจเลย
โอเคครับผม
มันต้องมีกักตัว
เรียบร้อยมาเทนี้ความเปรี้ยวแล้วก็หอมเฮาก็จะมาใส่ในถ้วย ถ้าใส่ไปเลยมันสิอันนี้นะ
เรียบร้อยครับผมปิดฝา
อ่ะ
หิวข้าวแล้วครับจนมองไฟ
อ่ะ
ปุ้ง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 
โอเคครับผม อันดับแรกใส่เกลือลงไปก่อนนะจ๊ะ
อย่าเสร็จ
ต้องพูดเพราะๆนะ เดี๋ยวนายกจะด่าให้ นะจ๊ะ <laughs> อันดับที่สอง ราชาชูรสนะจ๊ะ ใส่ลงไปครับ
มันคือหอยเหรอพี่
คนพอให้เข้ากัน เสร็จปุ๊บ ใส่พริกครับผม ใส่บะไรบะไรดอก
เออตามใจชอบ
อืม เดี๋ยวเราจะมีพริกทอดอยู่ อ่า ข้าวคั่ว
ใส่ลงไป
ตัวนี้ใส่เยอะหน่อย ปึ๊บ มะนาว
มะพร้าวส้มโอ
มะแฟงแตงโม
ใส่อยู่โหยิว
นั่นแหละครับ จัดไป
ไปหาซื้อบักนาวบักพร้าวมากินดีเดียน
แต่ว่าเราสิบ่ใส่ส้มแรงหลายปานใดเพราะว่าเลือดนี่ลุงแบงใส่ดีลงไปแล้วเนาะ
เบียร์ ครับผม
นะ เดี๋ยวเลือดเราใส่ทีหลัง
บอก
นี่
อันบ่พ่อปาดเอาของเท่าแก่
โอ้ตายแล้วยังเนี่ย
<laughs>
เลือดบ่ดี
โอ้โห โอ้เขาผ่านมาเยอะเลยเดี๋ยวเขาผ่านมาหลายปีแล้ว
โอ้ โห
เราใส่หมดเลยเนาะ
เบิดก็ได้ครับ
เดี๋ยว
มันสิแหย่บ่
มันสิแหยะติเดี๋ยวเอาเอาใส่หม้อต้มนิดจักหน่อย
ครับ แหย่เป็นภาษาไทยว่าจังได๋แหย่แยะ
มันหยะ
มันแยะบ่
หยะหยะ
โอ้หยา
อืมหยะ
หยากับภาษาลาวแล้วผมว่า คนเข้าไป
โอเค
หอมตาม นั่นหอมให้ยังในใส่หม้อต้มอยู่
เดี๋ยวให้มันหอมๆจักหน่อย ตัวนี้เป็นหอมแดงครับผม ลงไปลงไปเลยครับ
หอมสดใส่เลย
แล้วก็
คนให้เข้ากันก่อน
ใส่เลือดแล้วก็คนเข้าไปพร้อมกันเลย เลือดนี่ใส่ดีครับผม เหมือนเลยเนาะ
ครับใส่ดีแล้ว ใส่บ่ดีสิเอา
ถูกต้องนะครับ
แดงจึงคือ
อื้อหือ
อย่าไปไก่ปลาขอหน่อยหลาย
เอฟ ซี ว่า อันนี้มายามนี่เฮ็ดลาบเป็ดให้กินให้เด้อว่าซั่น
โอ้ยจะสบายไปเลย
อืมนี่ เสร็จแล้ว
เสร็จซิมซิมแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ บ่ซิมครับ
พอดี
พอดีเลย
โอ้ตามสูตร
แม่นครับ
เนี่ยพักพักก็ใส่มาสั่ง ด้วยน้ำก็ใส่บ่
โอเคครับผม
เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟครับ
ฮะ
มีจานนี่
ใส่ต้มครับ
โอ้นี่บ่ ตัวตัวนี้อันอันตัวนี้แยกใส่ต้มแต่ว่าสิโรยหน้าผักชีเลย
ไม่น่าคือบ่ใส่ไปใส่หยังลาบเป็ด
มาเท่านี้ใส่ต้มตัวนี้ใส่ต้มใส่ต้ม
ครับผม ใส่ลงไป
ทอดบักพริกครับผม กินกับ ลาบเป็ดอ่ำเป็ดนี่แซ่บ ทางบ้านผมถ้าใส่เลือดนี่เขาเอิ้นซกเล็กเป็ดนะครับผมถ้าบ่ใส่เลือดนี่เขาเอิ้นลาบเป็ด แต่ทางอื่นก็บ่รู้เนาะครับเนาะ กระทะนี่เป็นกระทะแบบขลังแรงครับผม เบิ่งแต่ขอบกระทะนี่ก็รู้แล้วว่า เฮ็ดอาหารยามใดมันแซ่บยามนั้นนะพี่น้องนะ <laughs> อันนี้ขอทอด เฮ้ยนี่ครับผมพี่น้องครับ
โอเคเลย
ใส่ ลูกโดดทอดบักพริกครับผม
ยังก็มาขวางไอ้ยังดอกลูกโดนนี่โอ้ว่ามันเบ็ดอยู่ก็ได้
นี่คือจะไปสอนตั้งแต่ขาวคนเดียว คือว่าตักกิโลด คือส่วนตั้งแต่ไหนมาเลย
มันเบ็ด อืม โอ้ขมๆหน่อยๆใส่บี้มันก็ขมอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่า
อืม
ใส่พี่ก็
อืมบ่แซ่บแล้วคนสู้เลยบ่
บทแต่คนสู้ได้ใช่ไหม เอ้ย
อืม
มาพี่น้อง เถ้าแก่เรามักครับผม
มาพี่น้องมาพี่ได้กันลาเป็ด แต่บ่เสียให้แต่คนสู้อ่ะเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินกินก่อน
นี่ครับผม สุดยอด
อืม
คอเดียวกันกับพี่จุกเลย
แล้วครับพี่น้อง
หอมเนาะบักพริกขั่ว
ก็ขวดมันมันไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม
รสชาติมันจืดแล้วนะ
แม่นดอกเจ้าอย่ามาตัวข่อย
เฮ็ดเสียบได้ทีหลัง
เนาะ
ใส่แต่เกลือก็พอ
ก็บ่เบื่อ
มันจะบ่เปรี้ยว
แซ่บหลายผักยกหลาย
เสียทอปลาขาวบ่ลุงแหวง
หืม
ปลาขาว
ปลาขาวก็แซ่บอยู่
บ่ เสียบคนคนละแบบเนาะ
แซ่บคนละแบบ แต่ว่าลาบเป็ดแซ่บกว่าอยู่
อืม
มันบ่มีกะ ลาบไปตองแซ่บกว่านี้อีก
เนาะ
อืมแต่การหายอยู่ทางจะได้
ในบอกไก่ตอกเลือดมันบ่หลายนะ
เมื่อไรเอาไปเอาเลือดเป็ดมาแทน
โอ้มันสิบ่ทันได้กินเป็ดกินไก่ต้ม กินเป็ดก่อนก็ได้
เราสิเศร้ากินลาบเป็ดก่อน เขาได้ซิมแล้ว เอาไปเอาไก่ตอกมาเฮ็ดนั่น
ให้ผมเอาเมื่อก่อนซะท่าน
บ่เอา อืม กินลาบเป็ดดีกว่า
บ่แล้วกันเมื่อ
กินยังไง
ที่บ่ทำว่ากันเมื่อ เป็นออกจากปากคุณลุง แข็งแรง ข้าว
อืมป่าฝนมาแล้ว
นี่ครับผมพี่น้องครับ
มาในรถ
มา กินข้าวด้วยกัน อันนี้เป็นต้มครับผมพี่น้องครับ
มันกินเนี้ย
อืม
ย่ามาลุงเนี่ย ย่ามาลุงเนี่ย ของดีเลย
อืมต้มก็แซ่บแต่น้ำกับตอน เดี๋ยวอยู่ว่าจังได
แล้วมากินของทุกคนได้เอฟซีทุกคน มากินของด้วยกันเขาแรง แต่ก็บรรยากาศดีดอกคนที่ตกอยู่ดอกแจ๊กที่ตกบ่ตกอยู่
ลมเย็นๆ
ลองเด็ดนะ อืม
อืม
มันเสียบหย่อนเสือ ราชานี่บ่
แม่งครับใจร้ายจับร้าย
โอ้ฝนสิตกแล้วครับผม
ว้าว
โอเค
โอ้
เออนั่นละ
โอ้ขอครับขออนุญาตเลยครับเดี๋ยวเอาออกก่อน มาพี่น้องมา อืม อืม ลาบเป็ดก็แซ่บไปจังหนึ่ง ไก่อบปิ้งก็แซ่บอีกจังหนึ่ง
ใกล้ตอกเด้
ยังแซ่บแม่ง
โอ้ย
มาครับผมพี่น้องกินข้าวนักกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแรงเขาแรงไปหน่อยเจอกันแน่
ฝ่าเขาเหลื่อมพ่อฝ่าบาน
บ่ข้าวอะครับ
นั่นดิ กินมากินมาเริ่มข้าว
อืม
ทั้งเพชรทั้งข้าวแล้วบาน
พันยกแล้วหันครับ
บ่ ลาบอีก
เป็นยำเอียง ยำถึงยำบ่เผ็ดจังวะ
บักทั่วจี บักทั่วแดงดิ
โอ้จะได้ขโมยเกินจ่าบอดี้เองเลยด้วย
เอาบอกบอกพี่น้องซะบัด
ใช่ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวกินแล้วสิไปเก็บเห็ดได้ผมพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เจ็บใส่สุวรรณภูมิบ่
แม่นทางพุ่นฝนตกคักเด้
บ่
แต่บ้านเฮามันตกพอ
พอกระจ้า
อันนี้เป็นไง ตกพอกันยาก
พอพอหยอดหยอดนี่ที่น้อ
ว่ามันตกไปยองไปยอง
<laughs>
มันตกไปยองไปยอง
เดี๋ยวโตก็โตพุ่นละคุมตะเวนออกพุ่นละ
อืม
ยองยองไปยองโอ้ยผมต้องบอกว่าโทษหรอก
บ่ คือก็คุมที่ใต้บ่
มันมันมันจะตกจะสีแยกข้าบ่ายอยู่แล้วสีแยกข้าบ่าย
ฝนบ่มามีแต่เมฆตัวนี้
อืม
ว่า
ถ้าดี
มันไม่ใช่ไม่ใช่เพจนะพ่อเอก
ถ้าดีที่เหลียวเลยรอซะรอกลางบ้าน
อืม โอเคครับผมพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนู ซกเล็กเป็ด ลาบเป็ดแบบ บ้านๆเนาะ เมื่อกี้เว้าแบบบ่ได้แนมกล้องมันมีมอไซค์ผ่านมาพอดี นึกว่าเพิ่นสิเอา อันบักส้มบักแซวมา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 ส่งนะ สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินครับผมแต่ว่ามื้อนี้เฮามากิน <laughs>
หาหาอยู่
ฮะ
หาอยู่
แต่บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง
ไปหาข้าวเดียว
อืม
แล้วก็มาเฮ็ดกิน
บ่
อืม
โอเคครับผม จะได้ก็ฝากผลงานนี้ด้วยครับผมพี่น้องครับช่องอีสานออดหลอดเฮาฝนสิตกแล้วลุงแบงเรา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แนมใส่แนมขวาอยู่ว่าฝนมา <laughs> จะไปเก็บเห็ด คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่า
<laughs> สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าโอ้
สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า พอเหนือมันตรงๆเลยวันนี้
บ่
เออ
แต่ว่าเขาเอาไข่มาต้มกินก่อนไปยัง
ใครบ่มี
บ่
มีแต่ใครเดาที
โอ้ย เอาละครับ
ให้ลูกให้เต้ากินครับผมพี่น้องครับ
แจในหม้อเนาะ
เออใส่หมดแล้ว